สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็ได้พามานั่งชิวๆ ที่ร้านน้ำเหนือนั่งเล่น ร้านน้ำเหนือนั่งเล่นนี้ตั้งอยู่ริมถนน หนึ่งศูนย์เก้าหก แม่ริมไปอำเภอสะเมิงนะครับ บรรยากาศบริเวณร้านก็ถือว่าใช้ได้ เหมาะกับการมานั่งพักผ่อนหย่อนใจ หนีความวุ่นวายในเมืองเชียงใหม่ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เพราะร้านอยู่ริมธารน้ำไหล ธารน้ำนี้ไหลตลอดปีนะครับ ส่วนที่นั่งก็มีให้เลือกตามใจชอบครับ ไม่ว่าจะชอบนั่งเอาเท้าแช่น้ำไหลผ่านเท้าสบายๆ หรือจะชอบนั่งข้างบนบริเวณร้านก็ได้ครับ มีโต๊ะเก้าอี้ให้เลือกมากมาย นั่งชมธรรมชาติกันแบบชิลๆกันเลย ส่วนท่านใดชอบนั่งเอาเท้าแช่น้ำก็มีตะแคร่ให้นั่งในธารน้ำไหลกันเลยครับ แต่ก็จะไม่เหมาะกับท่านที่ไม่ชอบเปียกน้ำเท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับผมแล้ว ผมว่าผมชอบเลยล่ะ ถ้ากลัวเปียกก็คงไม่ลงไปเล่นน้ำแล้วครับ และก็ยังมีที่นั่งฝั่งตรงกันข้ามถนนนะครับ ข้างบนฝั่งริมธารน้ำ จะมีโต๊ะเก้าอี้ ตั้งเรียงรายกันอยู่ใต้ร่มไผ่ ก็ถือว่า ได้อรรถรสอีกแบบหนึ่งครับ ส่วนอาหารเครื่องดื่มมีให้เลือกหลายอย่างครับ ราคาก็ ถือว่าไม่แพง ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาท ก็จนไปถึง ร้อยกว่าบาทถึงสองร้อยละครับ ตาม อาหารที่เราสั่งละครับ ถือว่าถูกเลยละครับ รสชาติอาหารก็ถือว่าอร่อยใช้ได้ ถูกปากดีครับ บรรยากาศรอบๆก็เย็นตาเย็นใจดีเลย เหมาะกับการมานั่งพักผ่อนหย่อนใจจริงๆ ยังไงก็ท่านใด เบื่อในเมืองหรือว่าอยากจะแวะไปพักผ่อนหย่อนใจก็เชิญไปพักผ่อนหย่อนใจกันได้นะครับ ที่ร้านน้ำเหนือนั่งเล่น เหมาะกับการนั่งเล่นสมชื่อจริงๆ สุดท้ายท้ายสุดก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง เพื่อนบ่าวอีสานหรือ ดับเบิลยู วาย by ไอวุฒิ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เพื่อจะไม่พลาดคลิปที่ผมจะจะทำขึ้นอีกนะครับ ก็ขอบพระคุณที่เสียเวลารับชมนะครับ ขอบคุณครับ